สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมอยู่กับผม Spicy TV วันนี้ก็มาเล่นเกม Minecraft ครับผมก็วันนี้ก็คิดถึงเซิร์ฟมีกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้ดึงเซิร์ฟน่ารักหรือเซิร์ฟอื่นๆเช่น MC Snow นะครับล็อบบี้อะไรต่างๆก็ ต้องจากกันตรงนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอแล้วนะครับ Snow ก็ยังอยู่ป้าย รูปปั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมมาศึกษากันได้นะครับผมก็ ทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะจริงๆแล้ว แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่น Survivor MC Mix MC ไผ่ MC ไหน MC อะไรทั้งนั้นนะฮะผมก็จะมาเล่น MC Rayum นะครับผมก็ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมา3ท่านนะครับ ก็คนแรกก็ชื่อมิกนะครับผมเป็นแอดมินใหญ่ของเซิร์ฟเลยนะครับ เป็นต้นกำเนิดของ เรื่องเกี่ยวกับระบบประเทศไทยเลยนะถือว่าผมถือว่ายกคนนี้ให้เป็นที่หนึ่งยกย่องเลยจริงๆนะครับในเรื่องของเรื่องเกมเซิร์ฟเวอร์หรือว่าจะเป็นระบบต่างๆนะครับในภายในเซิร์ฟเวอร์ command นี่สุดยอดครับผมก็ไม่ได้เปิด Google นะครับจำอย่างเดียวนะครับ ก็ขอเสียงนะครับ
ครับสวัสดีครับแหมระดับต้นๆของประเทศเวอร์ไปเปล่า
<laughs> ก็พี่เป็นคนในนี่ไงดึงระบบทุกอย่างมาไงแบบ
เฮ้ยคนเขาเปิดก่อนเราก็มีแหม
คนแรกในไทย โอ้ยเปิดก่อนแต่เราดึงมาก่อนไงฮะเห็นไหม
เฮ้ย
ต้องเข้าใจ
มัน
นะฮะคนนี้ก็เป็นคนที่ให้ผมยืมบ้านในถ่ายทำตอนที่ให้ผม ถ่ายทำเรื่องยานะครับเสียงดังว่าเฮ้ยกูทะลุผ่านไมค์กระทืบเลยนะเว้ย คนต่อไปนะครับ ชื่อว่าเมย์ครับผมขอเสียงหน่อย
ตูตี
ตีแม่มึงเฮ้ย
เหี้ยเลยแม่
กูทืบเลยสัตว์นะฮะ
เสียดายว่ะ
คนนี้ก็เป็นคนที่ให้ผมเรื่องทำเป็น หมูทดลอง <laughs> หมูทดลองใน เรื่องยานะครับ ก็ให้ผมทำก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมคนต่อไปชื่อฝุ่นฮะ ไหนเสียงหน่อยเสียงหน่อย กูไม่สนใจกูไปแล้วไอ้สัตว์
ครับสวัสดีครับ
เหี้ยพูดโคตรช้าเลย นะครับตอนนี้ก็มาเล่น MC Rayum ครับเป็นเซิร์ฟแนว mod นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟแบบว่าเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับ ก็กำลังจะทำนะครับ ตอนนี้ก็ขอต้อง ให้ทุกคน donate ก่อนนะครับโดนใช่ป่าวะทุกคนให้
อืม
ตอนนี้ยัง
แต่จริงๆมันก็ใช่อะแหละเออโดนิทก่อนแล้วกันเออเติมตังค์ก่อน
ตอน เติมตังกันก่อนนะฮะก่อนนี้ก็ขาดตังค์นะฮะก่อนอื่นก็ต้องไปโหลดสมัครก่อนนะครับ การวิธีการสมัครและโหลดนี้ไม่ยากเท่าไหร่ฮะโหลดลงฮะเดี๋ยวไปดูผมแปะลิงก์ไว้การวิธีโหลดนะครับ แล้วก็วิธีสมัครนะฮะโอเคเราไปเล่นกันเลยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่น
ก็เวลาติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะก็แค่โหลดลงลงพังๆก็ลงใหม่แล้วกันนะ
นะครับพังไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วยไม่เกี่ยวผมนะคนละตัวนะ
เราต้องทำอะไรให้มันพังไปเป็นอย่างๆก่อนไง
<laughs> ต้องเล่นอะไรให้มันพังอย่างๆนะครับ ก่อนอื่นแล้วนะครับก็
เออ
เราก็มีสปามีแค่นี้นะครับ สร้างโดยทุกคนนะครับที่ รู้จักกันนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็เมย์เลยและผมแล้วก็ พี่ฟ้านะครับ ชื่อว่าหรือว่าฟิลนะครับ ผมก็ แล้วก็ปาล์มนี่ช่วยพี่ปาล์มนี่ไม่ช่วยเลยนะพี่ปาล์ม
ปามปลาไหล
ไม่ทำอะไรเลยนะฮะและแอดมินใหญ่สุดก็มิกนะครับ ผมพี่มิกนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นสักนิดนึงนะฮะให้มันขำๆพอตัวนะฮะไม่ได้ไปเล่นแบบบ้ากามนะฮะ ไป เราไป MC ระยำหนึ่งนะตอนนี้มีแค่ MC ระยำเดียวนะครับผมเป็น แบบว่า ของเป็นยังไงอะคือ ตาของตกนะฮะคนก็จะมีประมาณนี้นะครับ <laughs> คนโคตรน้อยเลยเหี้ยโอ้ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเป็นเวลาตอนนี้เป็นเวลา 20:50 น.นะครับก็โอเคต้องเข้าใจนะเวลานอนนะครับตอนนี้ก็ปิดเทอมอยู่ก็ การบ้านอันแสนน่ารักก็กำลังจะกลับมาอีก10 วันนะครับก็ทำใจนะโอเค ไป เฮ้ย <laughs> อย่างเงียบดิ ใครพูดอยู่คนเดียวนะครับก่อนอื่นก็ใส่กระสุนดราก้อนนอฟก่อน โอ้โหใส่กระสุนโคตรไวอะ
ใส่กระสุนใส่กระสุนเสร็จแล้วก็ปุ๊บใช่ไหม
B5 ไป
GMTP ปั๊บยิงทิ้งกลับบ้าน
<laughs> แล้วก็หาใหม่นะครับโอเค
<laughs> หาใหม่
แล้วเราก็ได้ shotgun มาครับอาหารไม่ต้องแนะนำนะครับไม่ต้องเอาอาหารมาเกะกะมากนะครับ อ้าวกระสุนไม่มีสัตว์นี่ก็เป็นอนิเมะนะครับผมก็ไม่ต้องสนใจแอดมิน
เอา
เป็นผู้ช่วยแอดมินหรือแอดมินนั่นเอง ตรงนี้มีกล่อง นะครับก็ได้หมูย่าง
ไปไหนไปด้วย
เฮ้ยกระทืบเลยสัตว์ปลาตามมาทำไมวะ
เนี่ยว่าใครว่าใคร
เปล่า
มีปลาไปนะว่าใครว่าใคร
เฮ้ยเอ้ยนี่ผมเจอกระสุนนะครับกระสุน P90 ก็ RPD นะครับ ไม่รู้ใครตามมาเยอะแยะเลยนะครับ
พี่มิกไงมันจะชื่อพี่มิกอะ
นี่เราอันนี้เป็นผมใช้ตัวเกมของเซิร์ฟ MC ระยำนะครับก็เลยเห็น skin นะฮะแต่จริงๆถ้าเอาจริงๆก็ไม่เห็นนะครับนี่ก็ skin ใคร skin มัน นะครับตรงไหนมีกล่องบ้างแนะนำหน่อย
ในนี้แหละ
หน้า SC นะครับอ๋อฝากเรื่องหนึ่งนะ MC ระยำก็ต้องใช้ตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับ
ครับผมเพราะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับผมก็ต้องทำใจนะฮะ ต้องลง mod เท่านั้นถึงจะเล่นได้นะครับ หรือว่าใครทำอะไรโอ้โหยัดแม่ไอสัตว์
หืมเหรอ
นี่ก็เป็น med kit นะฮะ med kit ขนาดย่อมแต่กระสุนไว้ก็พอนะครับ เย็ดเค โอ้โห ดังดังดังพออย่าเล่นเยอะเลยเล่นเยอะเดี๋ยวเด็กมันจะหืน เดี๋ยวเด็กมันจะหืน
เฮ้ยสีสันขัดตาสะใจ
เดี๋ยวเด็กเอาไปทำจริงเดี๋ยวเด็กเอาไปทำจริง
ใช่ใช่ใช่
สีสันออกจะสวยงามนะ
มันสวยงามมาลางตาเสียงก็ดังด้วยนะ
แต่สีนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมชอบอีกสีหนึ่ง
สีไหนพี่
สีม่วง
สีธัญญา
อ่ะงั้นไปเลยครับเชิญเลยตรงนี้เลย user ใครเข้ามาครับ
อ้าว
เข้ามาได้ถูกจังหวะมาก นี่ก็ M9 นะฮะกระสุนก็ ไม่มีบรรจุให้ เติมนี้อย่าลืมนะครับการสามารถปืนคู่ได้นะครับโดยการถือปืนหนึ่ง
ไม่เอ่ย
สมมุติว่า ผมมี Desert Eagle อยู่นะครับบรรจุกระสุนพร้อมไม่เกี่ยวกับบรรจุหรอกจริงๆอะนะครับก็ถือ Desert Eagle มาแล้วก็เอานี่มาใส่นี่ แล้วมันจะเห็นคุณก็จะเห็นนะครับว่าสีเขียวๆเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยมันจะเห็นนะฮะด้านพื้นหลังนะมันก็จะคือเหมือนแสดงสัญลักษณ์นะฮะว่าปืนเนี้ยสามารถใช้คู่ได้นะครับเนี่ยโดยการคุณโดยการกด shift นะฮะแล้วก็กดลูกกิ้งนะฮะมันก็จะถือ2ปืนแต่อันนี้ไม่มีกระสุนนะฮะ นี่ก็ยิง ซึ่งผมไม่รู้ว่ายิงใครนะครับยิงไปเป็น GM ทั้งหมดเลยผมยิงใครเนี่ย
ก็ยิงปืนไง
โอเค เติมนี้ตอนนี้นะครับก็จริงๆอาจจะให้นี่ เนี่ยรุ่นใหญ่ นะครับ Desert Eagle เอ้ยมีกระสุนเดี๋ยวเติมก่อนนะ นี่คู่เป็นไงล่ะผมเล่น Point Blank อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย เป็นไงล่ะแต่พอเติมกระสุนจะเป็นอะไรที่ลำบากที่สุดในโลกเลยนะฮะต้องเปลี่ยนปืนอีกปืนหนึ่งเพื่อไปเติมอีกแล้วก็มากดใหม่
เห็น มันเห็นคู่อยู่คนเดียวอ่ะ
ก็จริงนะมันเห็นคู่คนเดียวอ่ะจริงๆ
มา3D หน้าจอทำออกมา 3D หน้าจอ ไม่ได้ 3D ทั้งเซิร์ฟเอ้ยไม่ใช่ เออ ขี้เกียจอธิบายให้เข้าใจ
เอาง่ายๆนะครับคือเห็น 3D เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับคือเห็นแค่ปืนคู่คนเดียวนะครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ไหม
คือเจ้าตัวที่ถืออยู่
นั่นแหละ คือเห็นเฉพาะหน้าจอ ถ้าจะเห็นทั้งหมดไม่ไหวหรอก แหลกกันกว่านี้อีกแค่นี้ก็ยังแหลก ขั้นเทพแล้ว
ใช่ โอเคแหลกขั้นเทพนะครับสโลแกนนะครับเซิร์ฟ แหลกขั้นเทพ
ใช่ แหลกขั้นเทพของ
หลุ
MC Mix เขา MC ระยำมันต้องแบบ
สโลแกน
แหลกไม่มี
ดไม่มีเหตุผล
ใหม่
เหตุผล
<laughs>
<laughs> โอเค ไป อีกตึกหนึ่งพอละเดี๋ยวมันคลิปยาวเดี๋ยวเด็กจะไม่สนใจ เฮ้ยมีเลือดเหรออันนี้เป็นเลือดเหรอโอ้ยเฮีย ตกใจฮะ นี่ ไหน
อ่าจะเจอ
ขอเส
อ่ะ ยิงแม่ง
ก นี่เดี๋ยวเรามาลองใช้ดีกว่า ผมก็ไม่ได้ยิงใครอยู่แล้วนะครับเสกหมูเสกไก่อะไรให้ผมยิงหน่อยก็ได้อะ
เสกหมูเสกไก่
นี่ไงเนี่ย สะใจอ้าว
เอา
เอาจริงๆนะครับถ้าจริงๆแล้วเซิร์ฟนี้นะครับทุกเกมของ Minecraft ที่ทำเรื่องระบบปืนเนี่ย Bukkit ปืน mod ปืนอะไรเงี้ยนะครับ แนะนำนะครับใช้ snipe shotgun หรือไม่ก็บาซูกงบาซูก้าระเบิดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเนี่ยถ้าคุณยิงรัวๆมันจะไม่คิดราคา damage นะครับมันก็จะคิดที่ ตัดเอ้ย โอ้ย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  โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เห็นไหมพอเราตายนะครับมันก็จะสุ่มที่เกิดให้ใหม่นะครับเป็นธรรมดานะครับไม่ อันนี้แตกต่างออกมาจาก snow นะครับเรื่องคนละเรื่องแล้วนะครับตอนนี้อย่าเอา snow มาเกี่ยวข้องนะครับผม ส่วนเรื่อง map เนี่ยเป็น map ของGTA 5 นะครับผม GTA V นะครับ GTA IV นั่นเองนะครับ คนอังกฤษชอบใช้คนอังกฤษชอบใช้กันคนชอบใช้กันนะก็ เห็นก็อย่างนี้ก็ ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สนุก แต่ที่สำคัญนะครับ
อืม ก็อังกฤษเขาชอบใช้เราอังไทยเราก็เลยอยากจะใช้แบบอังกฤษมั่ง
อังไทย
นี่ อังไทยอังไทย นี่โดนยิงกันแล้วนะครับมันยิงกันแล้ว
โอ้ยจะยิงทำไมวะเนี่ย
ส่วนกล่องเก็บของนะครับตอนนี้เป็น พี่มีครับขออนุญาตครับเสกกล่อง
ครับ
Ender ให้ผมหน่อย ผมขี้เกียจไปตะเปล่า
ได้
คุยกับพี่มีกูไม่คุยกับมึงอะ
อ่ะได้ยินเมย์ไหม
บอกพี่มีครับอนุญาตโอ้ย นี่ ใคร
เออ
ก็ได้เสกกล่อง Ender ให้ผมหน่อยสักกล่องหนึ่งแล้วก็วาง
หาไม่เจอ
มันไม่เคยช่วยทำมาหากินจริงๆเลยเนี่ย
พลาดแล้วพี่พลาดแล้วพี่พลาดขนาดหนัก
นี่คนเขาจะวางมันก็ยังมายืนมาขวางทางเออ
เนี่ยฮะกล่อง Ender จะเป็นอยู่แค่ กี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 คูณ 9เท่านั้นนะครับตอนนี้ถามว่าอ้าวแล้วเราเล่น MC เราเล่น MC ระยำเนี่ยแล้วปืนมันแน่นขนาดเนี้ยจะเอาของมาเก็บตรงไหน ก็ส่วนเรื่องเนี้ยมันจะมีระบบเรื่องสร้างบ้านอยู่นะครับระบบสร้างบ้านเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยนะครับใช่ไหมใช่ไหมพี่มิกใช่ไหม
อืม
นะครับแล้วเราก็ไปสร้างบ้าน
แต่ไม่ใช่ map นี้นะแต่ไม่ใช่ map นี้นะทุกคนอย่าเข้าใจว่าเป็น
ครับผมเป็น
map นะจริงๆมันเป็นเซิร์ฟนะ
ครับผมอันนี้เมื่อกี้เซิร์ฟนี้คนกับที่ spawn เมื่อกี้คนละเซิร์ฟกันนะครับจำไว้ นะครับคนละเซิร์ฟกันแต่สามารถเอาของที่ spawn ไปใช้ร่วมกับที่นู่นได้นะครับก็ที่นี่กับที่นู่นคือเหมือนของที่เดียวกันแต่ว่าเซิร์ฟคนละเซิร์ฟกันนะครับก็โอเค
ก็เอานี่เอา warp ไป ให้เขาลองกัน
นะ อ้าว
ไอ้ขยะเปียกเอาคืนมา
ขยะเปียก นะครับ Barrett นะครับ
อ่ะ
Barrett นะครับ Barrett โหดู Barrett ดิโคตรโกงอ่ะกระสุนหมดครับ
กระสุนหมดเอาไปก่อนแม็กหนึ่งให้เขารู้ว่ามืออ่ะแม็กทองยิงเป็นยังไง
สมมติ แม็กทองอันนี้แม็กทองนะครับเป็นแม็ก เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
อันนี้เอาอันนี้แม็กธรรมดา
<laughs> และนี่อันนี้ก็เป็นแม็กธรรมดานะครับ Barrett แบบธรรมดานี่แหละครับ
เอ้ย อ่ะ เอาแม็กทองก่อน
ผมได้แล้วมีแล้วแม็กทองเนี่ย
นี่ แม็กทองใส่แม็กทองก่อน
อ๋อเนี่ยยิง นะครับแม็กทองก็เนี่ยฮะปืนระเบิดมันก็อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนแม็กธรรมดาก็เป็นแบบธรรมดาเนี่ยฮะยิง แนะนำนะครับไม่ต้องเล็งฮะ แนะนำเขาไม่ต้องเล็ง แล้วก็ลดแรงดีดแท็กติกด้วยนะครับอย่าลืมไม่งั้นดูยิงแม่ง ขึ้นสูงฮะพอยิงปุ๊บลดแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยดีดเลยกู
อันนั้นไม่ใช่แรงดีดแล้วฮะ แรงถีบแล้วครับ
<laughs> เฮ้ยกว่าตายนี่เราต้องขึ้นที่สูงอะที่สูงช่วยเราได้แน่นอน นี่เป็นไงล่ะนี่ นะ ไม่ธรรมดาเราอะ โอเคไปไปคืน อุ้ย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  เก็บครับอุ้ยอ้าว
เอา
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็คงได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก็พอนะครับเดี๋ยวถ้าจะเล่นจริงคงต้องใช้คนเยอะกว่านี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย